สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องบ้านของนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาทำ โหระพากากหมูนะคะ อร่อยไม่แพ้กะเพรากากหมูนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ใช้หนังหมูนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เล็กนะคะ หนึ่งกิโล พริกขี้หนู ยี่สิบ เม็ดนะคะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ โหระพาหนึ่งมัดนะคะ ใส่น้ำนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ลงไปในกระทะ พอน้ำเดือด ก็เอา หนังหมูนะคะ ลงไปเจียว ใช้เวลาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ คนตลอดนะคะ เจียวจนหนังหมู เอ่อ เริ่ม มีเสียงแตกตุบตับนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เม็ดพองๆขึ้นมาที่หนังหมูนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ระหว่างที่เจียวเนี่ย มันจะมีน้ำมันออกมา แล้วก็ตักน้ำมันไว้นะคะ เอาไว้สำหรับทอดกากหมูนะคะ กากหมูที่เจียวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นก่อน จะต้องมีตุ่มพองๆสีขาวๆนะคะ ถ้าเราเอาไปตอนนี้ก็เจียวกากหมูนะคะ ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันหมูที่ได้จากการเจียวตอนแรกนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่กากหมูที่เย็นแล้วลงไป กากหมูก็จะพองตัวนะคะ
อืมฉันชอบใช่ไหม
ค่อยๆทอดนะคะ ทีละน้อยนะคะ จะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นกากหมูที่เรา ทอดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ทำโหระพากากหมูนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาพริกขี้หนูกับกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปเจียวให้หอมนะคะ พอพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำลงไปนะคะ สามส่วนสี่ถ้วยตวง ใส่ ผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวาน สองช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วหวานให้ความหวานอยู่แล้วนะคะ ชิมนิดหน่อยนะคะ อร่อยดีนะคะ ก็ใส่กากหมูลงไปเลย กากหมู เอ่อ หนังหมูนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ถ้าเจียวเสร็จแล้วเนี่ย จะได้กากหมู แค่สองขีดนะคะ เอามาทอดแล้วก็จะพองตัวนะคะ ได้ก็ได้ออกมาหนึ่งจานใหญ่นะคะ โหระพากากหมู เสร็จแล้วนะคะ โหระพากากหมู ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กดดู ช่องบ้านของนัทของแม่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ